ยึดใจคนดูจบอ่ะ
วัดใจเลยครับ
เออ คนจะดูจบคลิปไหม ใครดูจบคลิปแล้วมาซื้อเดี๋ยวลดให้ ลดให้หมื่นหนึ่ง
ครับเออตามนั้น
ถือว่า
อ่าราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปี ห้าแปดอ่ะลองเลยพี่
นี่ห้าแปดอ๋อ
ดูข้อมูลแล้ว
ดูข้อมูลด้วยเดี๋ยวเราจำดูไป
จัดการเองเลยคราวนี้
อ่ะจำใหม่อีกทีนึงก่อน
ราคา ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เออ
โอเคนะ โอเค
เอายังเอายังเอา
โอเค
โอ
ครับผม
มีราคางวดอะไรนะเอา
เคอ่ะ
ผ่อน
จัดการเลย
Speed and action
โซโล่เดียว
ครับสวัสดีครับวันนี้ มาดูที่รถที่เต็นท์มังกรนะครับสาขา ใหญ่อุดรธานีนี่ครับ Honda City คันนี้นะครับ นะครับ เอ่อ เป็นปี ห้าแปดนะครับ
แป๊บหนึ่ง หันหลังหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป
หันหลังไป
เครื่องว่ะ มัน ตูดกินกางเกงหมดแล้ว
อ๋อ
เอาต่อ
อ้าว นะครับ Honda City นี่ปีห้าแปด
อืม
นะครับอ่ะมาดู ภายในห้องเครื่องกัน ภายในตัวเครื่อง
อันนี้ห้องเครื่องเหรอ
ไม่ใช่ห้องเครื่องกับภายในตัวรถอ่า นะครับภายในตัวรถนี่ก็ มีจอ Android แล้วก็เบาะหนัง สีดำนะครับ เกียร์ออโต้ นะครับ แล้วก็ บอกได้ว่าระบบนี้ เป็นระบบที่ มี multifunction พวงมาลัยแล้วก็เป็นเหมือนอ่าเป็นระบบไม่ได้เปิดกุญแจกดสวิตช์เลย
กดสวิตช์เลยนะ
ใช่กดสวิตช์เลยนะครับทันสมัยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่
กดสวิตช์สตาร์ทเนี่ยมีที่เรียกไหม
มันเป็นระบบไอ เขาเรียกอะไรล่ะเป็น automatic hybrid หรือเปล่า
อ๋อ automatic hybrid โอเค
ครับใช่เออเออครับอ่ะมาดูด้านหลังนะครับ
ใช่
ด้านหลังประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมี เบาะ วันนี้นั่งได้อยู่นะ
ใช่ด้านหลังมีเบาะถูกต้อง
กว้างอยู่แล้วก็มีตัวชาร์จ ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ได้
ไหนไหน อ๋อมี
power lift นะครับชาร์จได้สองมุมอ่าสองมุม
อ่าได้สองมุมอ่า
ไม่ใช่มุมเดียวนะครับ อ่า อ่ามาดูด้านหลังเนี่ยด้านหลังประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็น ประมาณนี้สีเนี้ยบนะครับแทบจะไม่ค่อยมีริ้วรอยเลยนะครับใครได้ไปนี่ว่าคุ้มนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเปิดฝากระโปรงด้านหน้า ครับ
เอาเลยตามสบายตามสบายตามสบาย
ครับ
เอา
เอาด้านหน้า
เอา ถ้ามีคนกล้ามาซื้อ
กูก็กล้าขาย
กูกล้าให้มันรีวิวต่อ
ครับ
เอา
นี่ครับ ฝากระโปรงด้านหน้า
ยึดใจคนดูจบอ่ะ
วัดใจเลยครับ
เออ คนจะดูจบคลิปไหม
ครับ
เอา เอาดูดิยังไงต่ออ่ะ
เปิดยังไงเนาะนี่ เปิดยังไงเจ๋ง
ครับพี่
ครับเปิดยังไง
นี่ครับพี่
ครับ นี่ครับฝากระโปรงด้านหน้า ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เดิมๆ Honda i V Tech นะครับดูได้เลยเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับสภาพใหม่ห้องเครื่องฝากระโปรงเดิมๆนะครับ
ครับ
สติกเกอร์ไม่ได้แกะนะครับสไตล์เดิมๆ
พูดมาทั้งหมดอะราคาเท่าไหร่ คันเนี้ยที่ดูราคามาตั้งแต่ต้นอะราคาเท่าไหร่
ราคา สองแสนแปดหมื่นสี่พันบาท
สองแปดเก้าพี่
โอ้สองโอ้ใช่ใช่ สองแสนแปดหมื่น
พูดไปตั้งนานไม่ได้บอกราคาเลย
สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เออ
เออ
ปีไหนรถปีไหน
นะครับ รถปีห้าแปดครับ
อ่า
เออผ่อนเท่าไหร่
ผ่อน อยู่ที่ประมาณห้าพันห้าพัน
เอาดูให้จบคลิปนะครับ
เจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาท
ผิดตัวท้ายอีกแล้ว
อะไร
ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับผม
โอ้ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับ
อ่า
ให้สนใจทักมาได้ที่เพจมังกรชาแนลเต็นท์มังกรทุกสาขานะครับ
ใครดูจบคลิปแล้วมาซื้อเดี๋ยวลดให้ ลดให้หมื่นหนึ่ง
ครับเออตามนั้น
ถือว่าคนนั้นมีความอดทนสูง
มีความอดทนสูงครับผม
เอาลดให้หมื่นหนึ่งค่าอดทน
เออ